สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะมาลองเล่น Poppy Playtime ในเวอร์ชั่น วี อาร์ กันนะครับ โดยอันนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะ ทางดอโก้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเขาทำคลิปนี้ขึ้นมา ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจมากครับ ก็เลยคิดว่า เออ เราก็มี วี อาร์ ก็ลองเล่นหน่อยละกันนะครับ โดยอันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่น fan-made แล้วก็มีเพียงแค่ chapter หนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าในเวอร์ชัน fan-made นี้นะครับ จะทำได้ดีมากแค่ไหน และความแตกต่างระหว่างในเวอร์ชันธรรมดา และเวอร์ชัน วี อาร์ เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับผมมา chapter หนึ่งครับ ลองดูกันเลยนะฮะ โอ้โห อู้ what เฮ้ย ฮักกี้ หวัดดี โอ้โห อันนี้อาจจะเห็นกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็กินเครื่องหนักอยู่นะ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับ มาอัดไทสควีดครับ new game เลย อุ้ย อู้ คุณได้รับไปรษณีย์ครับ มีคนมาส่งของว่ะ มันมาจากบริษัทที่คุณเคยทำงานมาก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าจะมีโน้ต แล้วก็ วี เอช เอส tape ด้วยนะฮะ ก็คืออ้างอิงตามเนื้อเรื่องเลย นี่เหรอ อุ้ยดูมือเราสิฮะ ว้าว อันนี้คือมือของผมเลยเนี่ย โอ้แปลกๆแฮะ อุ้ยกำมือแปลกๆด้วยนะครับ มาลองดู นี่สินะ ใครก็ไม่รู้ส่งเทปมา เป็นเทปของทาง Playtime Co หรือเปล่าอะ ใส่เข้าไปได้นะครับ โว้ มันกระตุก แปลกๆนะ
You are about to see the most incredible doll
สิ่งที่คุณกำลังเห็น อันนี้ก็จะ เป็น
ever invented. Her name is Poppy,
ตัวอย่างนะ ครับของ chapter หนึ่งเลย นะหมายถึง intro นะครับ
and she is the first truly intelligent doll in the world.
ของ chapter หนึ่งเป๊ะๆ เลย
The little girl can talk to her.
แต่ว่ามาใน เวอร์ชันกระตุกมากๆนะครับ
Poppy.
<laughs> Poppy Playtime ขัดหน่อยได้ไหม
Poppy Playtime. Why, of course, Poppy.
ขัดให้ ครับ
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
<laughs> เออเว้ย
Perfect. Thank you.
ทีวีมันใหญ่ อะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ย
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it,
แต่ว่าไอ้เครื่องเล่นเทปเนี่ยคือประมาณนี้เลยอะถ้า
and smells just like a poppy flower.
ชีวิตจริงก็น่าจะ ประมาณนี้เลยนะฮะ
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
แต่ว่า ทีวีนี้แบบว่า ประมาณ
I'm a real girl,
สามสิบ นิ้วได้นะครับ อย่างใหญ่เลย
just like you.
กดปิดได้ไหม
What's the time?
ปิดไม่ได้นะครับ
Playtime!
Playtime Poppy Playtime Chapter หนึ่ง อันนี้แบบว่าผมขอเล่นในเวอร์ชันที่ผมแบบรู้เยอะแล้วแล้วกันนะฮะ เออ คือเอาจริงแล้ว chapter หนึ่งนี่ผมก็เล่นแบบไม่รู้แบบกี่รอบต่อกี่รอบแล้วอะเออ นะฮะ ก็เลยคิดว่า อ่า เรามาเล่นแบบว่าให้ให้ให้เห็นความแตกต่างละกัน เออ ว่ามันแบบว่าระหว่างเวอร์ชั่นปกติที่เราเล่นนะครับ กับเวอร์ชันนี้เป็นยังไงนะ แต่ก็ต้องย้ำไว้ไว้ก่อนนะว่าเป็นเวอร์ชัน fan-made นะครับ อันเนี้ยนะ โว้ กด B เหรอ เพื่อเปิดสล็อต อ๋อ นี่เหรอ เนี่ย B อ๋อ นี่ไง เออ หายแล้ว โอเค ว้าว นี่เหรอ โอ้โห นี่คือโรงงาน Playtime Co นะครับ เรามาจากตรงนู้นนะครับ โอเค เริ่มมาเดี๋ยว เราลอง อู้ เดิน โอเค เดินมาตรงนี้ก่อน แล้วก็หยิบอันนี้มานะครับ อันนี้คือเป็น วี เอช เอส ของ Lit พี แอร์ เนาะ อ่ะ งั้นเราจะลองเดินไปใส่เข้าไป ชึบ ไหน
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
หวัดดี Lit พีแอร์
Toy Factory.
โอเค ไปดี กว่า
If you're seeing this,
เอ่อ
then you're trespassing.
ไปครับ
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
ตอนนี้เราเดินมา ตรงนี้เพื่อมาดู รหัสเนาะ รหัสก็จะเป็นเขียวชมพู
So, trespasser, just to make you aware,
เหลือง แดงนะครับโอเค
while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent childcare, we also pride ourselves on our security.
หันหลัง แป๊บหนึ่ง ไป ไปกันดีกว่านะ ไป ตรงนู้นนะฮะ ผมต้องทำท่าเดินด้วยนะ ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะมึนหัว
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
มากๆนะ ให้ แบบว่า feel เหมือนเราแบบ เดิน จริงๆนะครับ
once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
แต่ตรงนี้มันต้องมีแบบ ว่าป้าย ป๊อปปี้ไม่ใช่เหรอ ตรงนั้นมีป้ายบอลแต่ไม่มีป๊อปปี้
And
ซะอย่างนั้นนะ
that's one of the more tame
ไป
aspects of our security system.
โอเค
No spoilers. So,
เขียวอะไรนะ
you got my warning. It's not too late to turn around.
เขียว
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
ชมพู เหลือง แต่อ้าว เขียว ชมพู เหลือง แดง เรียบร้อยครับ ประตูเปิดแล้ว เอาล่ะทีนี้ ไหนดูซิ อันนี้ก็คือ อุ้ย ผมชนไม้โทษทีผมถอยก่อน โอเค เอ่อ ใส่เข้าไป วิธีการใช้ Grab Pack นะฮะ นี่เลย Grab Pack โอ้โห นี่เราจะได้ใช้ Grab Pack จริงๆนะคุณผู้ชม ว้าว คิดแล้วก็ตื่นเต้น เอาละ เออ แล้วเราจะหนีฮักกี้ยังไงในท่ออ่ะ โอ้ย แย่แล้วครับ จับด้วยสองมือของผมนี่แหละ เออ เอาจริงนะ อยากให้ Mob Entertainment เนี่ยทำจริงๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเกมอะไรที่ทำ วี อาร์ ได้ดีไปกว่า เราสามารถใช้มือในการเล่น Grab Pack จริงๆได้ใช่ไหม เออ นะครับ แค่คิดก็น่าสนใจแล้วนะ ขอบคุณ ใช้ Grab Pack อย่างมีความรับผิดชอบนะ ผมต้องคอยมองตลอดนะฮะว่ามันอัดไหมนะฮะ โอเค เปิดยัง เปิดแล้ว หยิบได้ไหม เอ้ย Hold item over shoulder เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะสะพาย โอ้ โคตรเจ๋ง เฮ้ย โคตรเท่อะ เนี่ย ดูดิ ผมถือจริงๆนะฮะเนี่ย อุ้ย what the hell โอเค เราสามารถกดยิงอีก คือยิงครั้งหนึ่งอะปล่อย ยิงอีกรอบก็คือดึงกลับมา ไม่ถึง ยิงครั้งแรกเพื่อ เพื่อ เพื่อจับ ว้าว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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมฮะ ไปไปกันต่อ ไปกันเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไง เอาละที่แรกเลยนะฮะ อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ เราต้อง ยังไง use your right thumb right thumb อ๋อ ต้องกดอย่างนี้เหรอ โห ต้องย่อไปเหรอเนี่ย โอ้โอ้โอ้โอเค มาละ รอดละ เอาเฮ้ย ยิง อ่า เป๊ะ สวยงามครับ ไหนดูซิฮักกี้ โอ้ทำไมมืดอ่ะ มันต้องเจอแล้วดิ เอ๊ะ แปลกๆนะ อุ๊ย ตัดฉากครับ ว้าว Holy hell ตัวยังใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห พอมาได้แบบเห็นจริงๆ นี่คือตัวใหญ่เกิน สวัสดีฮักกี้ แตะมือหน่อย เออ ฮัลโหล แตะหน้าด้วย แตะหน้า นี่แน่ แตะหน้า นี่แน่ โอเคครับ มาลองเล่นดูซิ press me เอาเยี่ยมมากครับฮักกี้ ฮึบ เอาใหม่ ฮึบ โอ้ย ไม่แม่นเลย เอ้ย ไม่แม่นเลย อ้าวโอเค โดนครับ เรียบร้อยฮักกี้ เอ้ย ให้เหรียญเอมิกันแอบให้กุญแจด้วยนะ ให้เหรียญอะไรวะ ขอบคุณสำหรับกุญแจนะฮักกี้ ไป ดึงมาสิ ฮึบ ดึงมา มันไม่ โอเค ได้แล้วนะครับ ได้กุญแจมาละ เราหยิบเองได้ไหม เออ เราหยิบกุญแจได้นะ โอเค เราจะเอากุญแจไปเปิดห้อง power นะครับ ไป ไปกัน ปึ๊ก อุ๊ย อุ๊ย กระตุก กระตุก โอเค เออ เปิดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดประตู โอเค ชิวๆนะฮะ ทำเหมือนบ้านครับทุกคนเราเรากลับมาที่ด้านบน ของ Playtime Co อีกรอบ ตรงนี้ต้องมีคำของ Prototype นะแต่ไม่มีนะฮะไม่เป็นไร อุ้ย อ่าทีนี้ แล้วก็เอา เอานี้ไปจึ๊บอ่า แล้วก็เดินไปต่อนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวฮักกี้จะหายไปใช่ปะอ่ามีการปิดประตูก่อนด้วยโอ้โหไม่ให้เราเห็น อืม เรียบร้อยครับ ฮักกี้หายไปแล้ว เอาว่ะเฮ้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะวิ่งหนีมันยังไงด้วยซ้ำอะแค่คิดก็ก็เครียดแล้วนะฮะ เอาละ แต่ตอนนี้กดให้ตรงก่อนอ่าเยี่ยม โอ้โหถ้าช่วงชุลมุนตอนที่ เราต้องดึง อุ้ย วอตอันนี้ไม่เคยเห็นนะ ที่มีคนเดินอ่ะฮักกี้เดินอ่ะไม่ใช่ดิ โอ้โห เอาแล้วไง สภาพไม่ค่อยดีครับ โอเคเรามาที่ห้องเจ้ากรรมโอ้โห ทำไมห้องมันดูน่ากลัวจังเลยวะ เนาะทุกคนคิดอย่างนั้นไหม ไปครับ อ่าตัดฉากนะคุณผู้ชม เออ โอเคมาละมาไปกันดีกว่าครับผม เฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจท่อ <laughs> ไม่ได้กินผมหรอก ผมเก่งจะตาย เออเราทำการเปิดประตูแบบเองด้วยมือเปล่าได้ไหม ไม่จำเป็นต้องใช้นั้นนะ ไม่ได้นะฮะ โอ้ยอือหือฟาดหน้าหนึ่งที ประตูบ้านี่ โอ้โอเคตรงนี้จะเจอริชนะครับ ผู้ที่หลายๆคนคิดว่าเป็นตัวเอกของภาคนี้ไอ้ของเกมนี้นะครับ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเอาล่ะแต่เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ฮึบ เฮ้ยที่นี่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไป เฮ้ย โอ้โหทำคือคือต้องต้องยอมรับเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนเมดเนาะแต่เขาทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆนะครับเนี่ย โอเคนี่คือถือว่าเราเก็บแล้วไหม เออเราเราทำยังไงอ๋อนี่ไง ก็ใส่เข้าไปในนี้เหรออ่า แล้วก็เก็บไว้ได้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเราตรงนั้นเก็บอีกอันนึง ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยขึ้นเกินไปปะวะ อืมไม่แม่นเลยแล้ว เอ้ยบ้าบอ เฮ้ยบ้าไปแล้วอ่ะลงเลยก็ได้ฮึบ โอ้ยโอ้ย โอเค ได้อยู่ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยบ้าบอละบ้าเกินไปละ มาหนึ่งสอง สวย ใส่เข้าไปในนี้ เอาละเหลืออีกสองชิ้นนะครับ ตรงนั้นเราเปิดก่อนดี เปิดลำบากเหลือเกินนะเราอะ ฮึบ สวยงาม โอเค อีกอันหนึ่งตรงโน้น อ่า มีเทปตรงนั้นนะครับ เทปของ Rich ไป เอ่อ จึ๊บ อ่า อันที่สาม ใส่เข้าไปในนี้ โอเค แล้วก็อันที่สี่ตรงโน้น ส่วนเทป เดี๋ยวขวา โอ้ โอ้ อะไรกันวะเนี่ย ฉันลอยได้เหรอ นะเทปผมเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้ นะฮะ ส่วนอันที่สี่ เอ่อ เอาไว้นี่ก่อนแล้วกันนะพี่ วัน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 ไปต่อครับ โห หวัดดีป๊อปปี้ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ ไปดีกว่า ตึง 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 โอ้ โรงงานที่นี่มันช่างยิ่งใหญ่อลังการจริงๆอ่ะ ผู้ชมฮะ คือแบบ คือถึงแม้ว่านี่จะเป็นแฟน แฟนเมคก็จริง แต่เขาทำได้เหมือน และทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่ในโรงงานนี้จริงๆ แล้วมันรู้สึกอินมากเลยอ่ะ ยิ่งผมทำข้อมูลเกมอะเนาะ ว้าว สุดยอดเลยอ่ะ เออ ตรงนี้ อ่ะ ใส่ข้อมูลไปนะครับ อ้าว อ๋อ อยู่นี่
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
โอเค Rich
I don't know.
เก็บกล่องไว้ตรงไหนล่ะฮะ
Tell you.
ไม่รู้ เว้ย
Remember when maintenance left in a sweep of this place?
โอเคไปด้านบนกันดี กว่า ไปแอบดูฮักกี้กันดีกว่าทุกคน ไป
Nobody in this stupid company knows what they're doing.
เราแบบ สามารถแอบได้ไหมแอบเอื้อมไปดูได้ไหม
Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
ไปหนึ่งนะทุกคน นะ อุ้ยเอา ไม่ทันได้แอบดูปิดไปซะแล้ว ให้ตายเถอะ
Brand.
ปะโถถัง
Just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid Huggy boxes!
ทำไงเนี่ย เฮ้ย มือเอื้อมไปดิ
Rich.
ติดเข้าไป
<sighs> You're right. You're right.
อืม
It's
ไอ้บ้า เอ้ย
for the orphans. I just wish there were less boxes.
อ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
Anything less
อันนี้คือใส่แล้วยัง
biddable. A bit of
อ่ะ อันนี้คือใส่ อ่ะ ใส่แล้วนะครับ อันนี้ อันนี้หนึ่ง อ่ะ อันนี้ อันที่สอง ใส่ไปสิพี่ เออ ได้ละ อันที่สาม อ่า อันที่สามได้แล้วครับ อันที่สี่ เฮ้ย ใส่เข้าไป เออ ได้ละ โอ้ย เหนื่อย กว่าจะใส่ของนี่ลำบากจริงนะครับ ต้องแก้เยอะเลยอะ มาแล้ว ถุงมือสีแดงของเรา เราจะได้มีสองถุงมือสักทีนึง นะฮะ อยากดูมันแบบเชื่อมไปด้านหลังยังไงอะ แต่ไม่เป็นไร มาแล้ว อือหือ ต้องโดดอีกแล้วเหรอพี่ ได้ โอ้ โอ้ โอเค ได้ละ โอ้ยก็เกินไปอ่ะพี่ อ๋อ เราต้องก้มไปดูไปเอาเองเหรอ อึ๊บ ได้ละ ได้ละ อืม สวย ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอเค เราลุกขึ้นแล้วก็เดินไปครับ ฮึบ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 อ่า อ่า เราได้ไปสองถุงมือแล้วอ่ะใช่ เท่เปล่าทุกคน ไป ปึก เฮ้ย คือผมมั่นใจว่าผมก็วางแม่นนะ โอเค ได้สักทีนึง คือถ้าบอกบอกได้เลยนะ ถ้าผมเป็นพนักงานที่นี่ผมโดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกนะครับ ใช้ของไม่ดีเลย อุ้ย เราต้องลงไปตรงนี้จริงๆเหรอ ว้าว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เอาล่ะ ทีนี้เราเดินมา เหมือนว่าเขาจะแก้ puzzle เขาจะมีการปรับเปลี่ยน puzzle หรือเปล่านะ น่าจะไม่แหละ อ่า ทีนี้แม่นจังอะเรา โอเค ผ่านตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็โจเดะ อ้าว ก็น่าจะได้แล้วดิ ทำไมไม่ได้วะ เอ๊ะ แปลกๆนะ โอ้ ได้สักทีครับ ผมต้องออกเกมเข้าใหม่คุณผู้ชมเอ้ย โอ้ ได้สักทีหนึ่งอ้าว นี่จะพาเราไปไหนอะ โอเค ไปแล้วครับ let's go โอ้โห ไหนดูซิ ไหนของเล่นอ่ะ อุ้ย โอ้โห มาเป็นของเล่นแบบนี้เลยเหรอ อุ้ย น่ากลัวแปลกๆ อันนี้ล่ะ อืม มาทางนี้ โอเค อุ้ย ตัดฉาก โอเคครับ โอ้ เราออกมาจากตรงท่อแล้วนะ แล้วก็มาโผล่ที่นี่ครับ make a friend นะฮะ เออ เครื่อง make a friend โอ้ โอเค เฮ้ย ในที่สุด เราก็ได้มาในพื้นที่กว้างสักทีหนึ่งนะฮะ ก่อนที่เราจะไปตกระกำลำบากนะครับ กับ Huggy Wuggy นั่นเอง เราขึ้นมาน้ำบนนี้นะฮะ เออ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ฮึบฮึบฮึบอ่ะ มา โอ้ ที่นี่บันไดนี่มันช่างอันนั้นจริงๆนะฮะ โอเค ฮึบเหนื่อย เฮ้ย แป๊บนึงนะ โอเค เอาล่ะทีนี้เราก็เดินมาตรงนี้แบบว่าให้เราไปกันง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นเทปของ Stella Graber นะครับ เราจะใส่เข้าไป แล้วก็ฟังเล่นนิดนึงนะฮะ โอเค
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
นี่สเตลล่า
Factory?
ทำไมถึงคุณอยากถึงมา
Playing with toys when I was young
ที่ Playtime Co ล่ะ
was so magical.
ไม่รู้ ไป ละ
I could go straight from my bedroom floor to
ตรงนี้ เราสามารถปึ๊
anywhere in the world.
บ
It was such a great feeling.
ยิงมาแล้วก็
And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
โอ้ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ตรง นี้มัน puzzle มันแปลกๆนะเนี่ย น่าจะเขาน่าจะ แก้แปลกๆนะ โอเค ไม่เป็นไร
Sometimes though, I really,
ฮึบ อันนี้หนึ่ง
really wish I could go back
แล้วก็
to being a kid.
อัน เอ่อ อ่ะ ได้แล้ว ครับ อันที่สอง
And it's weird, 'cause
โอเค
adults are just kids, but older.
แล้วก็เดินมาตรงนี้
I don't think anyone ever really feels like an adult.
ปึ๊บ แล้วก็ ปั๊ม เข้าไป
Your body just gets older
เรียบร้อยครับ
and older,
ไฟฟ้าไหลเข้าไป ยังโซน
and then you die.
นี่ละ
Poof!
ไปเปิดเครื่องเรียบร้อย
<laughs> Human bodies just can't stay young forever.
โห สูง เหมือนกันนะเนี่ย
There's things, though,
ตอนโอ้โหโอ้โหโอ้
like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
โอ้ โอ้โห
I mean, the oldest people to ever live are
เสียวเหมือน กันนะ โอเค
still younger than those.
เอาละได้เวลาเปิดเครื่อง Make a friend
So I guess everyone is always young relative to something.
โจ๊ะ เรียบร้อย เปิดแล้วหวัดดีด็อกเตอร์ นายจะอยู่ในนั้นใช่ไหมนะฉันรู้ว่านายอยู่ในนั้นนะ ฮาร์รี่ เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเรา เปิดอันนี้กัน ดันเข้ามา ฮึบ ดัน ดันดิพี่ ดัน ฮึบ ดันเข้ามา ฮึบ ดัน ฮึบ สวย โอเค เอาละ ตอนนี้ moment ที่เราจะได้เจอกับฮักกี้วักกี้ครับ ผมคิดว่าใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ อ้าว นึกว่า The Doctor มองหน้าเราซะอีกนะ ไม่ ไม่ได้มองนะเนี่ย เออ เวอร์ชันนี้ไม่ได้มองนะฮะ ไม่เป็นไร ไหนดูซิ แคทบีกำลังไปแล้วนะครับ ผ่านเครื่อง ผ่าน อ่า กรรมวิธีต่างๆนานา นี่โมให้กลายเป็น แคทบีตัวเต็มนะครับ ก่อนที่จะไปลงสีไปสแกนเพิ่มเติม จึ๊บ สแกนอะไรให้เรียบร้อย อ่า เสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวเราไปรอรับตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ มาแล้วแคทบี มาแล้ว โอ้โห น่ารักซะจริงเชียว เอาไปไหนอะพี่ โอเค มานี่ อุ้ย น่ารักจัง โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ เออเว้ย แต่ทำไมตัวใหญ่ได้ขนาดนี้อ่ะ แคทบี หืม ทำไมเธอตัวใหญ่จังอ่ะ ไป ไปกันครับ มา ในเวลาที่เราจะต้องไปเจอกับฮักกี้วักกี้แล้วนะฮะ ถึงเวลาแล้วสินะ ไม่ค่อยอยากเจอสักเท่าไหร่เลยอะนะครับ โอเค สแกน มาแล้วฮักกี้ มาแน่ครับคุณผู้ชมฮะ ดูสิ อุ้ยมาแล้วจ้าโอ้โหตัวใหญ่เกิน โอ้ my god โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ตัวใหญ่ไปเปล่า อุ้ยอุ้ยมันอุ้ยมันเดินมันเดินแปลกๆมันเดินแปลกๆไหนลองโดน jump scare หน่อยดิอย่า อย่าโอ้ ตัวพล่าเลยกูโอเค มาเอาใหม่ครับเอาใหม่เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งไปตรงนู้นเนาะ มาลองดูกันครับ ต้องทำยังไงดี เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการถ่าย thumbnail นะฮะ เอาแบบไหนดีเออแบบนี้แล้วกันเออได้ได้สวยละสวยละโอเคไปไปวิ่ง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  วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอเค อ้าวตัดฉากครับ โอ้โห ไปแล้วจ้า โอเค โอ้โห แย่แล้วเชียร์ ผมว่าเราแย่แล้วล่ะนะครับมันมาอู้หูโห เฮ้ยน่ากลัวเกิน แบบนี้ไม่น่าไหวนะ แบบนี้ แบบนี้ว้าว ว้าว วิ่งยังไงก่อนฮัลโหลวิ่งวิ่งยังไงก่อน คือเมื่อกี้วิ่งไม่ทันนะ วิ่งไงอ่ะ อันนี้คือเราวิ่งหรือยัง อ๋อกดวิ่งคือโอเค ผมรู้ละผมกดวิ่งละนะฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม โอเค อันนี้อันนี้ถ้าเราต้องกดนี้คือวิ่งโอเควิ่งไปแล้ว วิ่งวิ่งหนี วิ่งหนีต้องเต็มที่ ต้องเต็มที่ ไปไปไป ไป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  พี่ทาง แล้วจะผ่านยังไงขนาดนี้จะผ่านยังไง โอเคโอเค โอเค โอเคไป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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ว้าว ว้าว ว้าวว้าว ไปแล้ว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  โอ้ตรงนี้ต้องย่อผมจำได้ว่าตรงนี้ต้องย่อใช่ไหม ต้องย่อตรงนี้ต้องย่อก่อน เฮ้ยเฮ้ยหลงหลง ว้าวว้าว มันมาแล้ว เร็ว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  เร็วไปไปไป โอเค โอเค น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะไม่มี ค้างค้าง โอเค โอเค ดึงลงมา ดึงลงโอ้ โอ้โห ไม่นะฮักกี้ โอ้ จริงๆนะคือฉากที่แบบฮักกี้มันวิ่งเข้ามา คือแบบใจเต้นเลยอ่ะคือคือมันวิ่งมาได้น่ากลัวมากๆจริงๆอ่ะเพราะพอเราเล่นแบบ เวอร์ชันนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรฮักกี้เดี๋ยวเจอกัน chapter สี่นะ ไปละ โอเคนี่ยังขาสั่นอยู่อะเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยคือแบบ คือมันน่ากลัวมากๆจริงๆนะฮะ โอ้โห โอเค ไม่เคยเล่นเกมแบบแนวสัตว์ประหลาดแบบพุ่งอะไรขนาดนี้ด้วยแหละนะครับ อันนี้ผมอัดอยู่วะเนี่ยถ้าไม่ได้อัดนี่คือเศร้าเลยนะโอเค เอาละอ่ะเอาไปใส่เทป สุดท้ายนะครับ ตัวทดลองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกตัวต้นแบบ ใส่เข้าไป โอเค
Final log. In relation, experiment one zero zero six.
กับเหตุการณ์ The Hour of Joy นะฮะเราไปดี
Prototype.
กว่า
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
โอเค เดี๋ยวเราก็จะได้ไป เจอป๊อปปี้แล้วเราจะได้จบ chapter นี้ กันนะฮะ
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
โอ้โห นี่ ไง
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
go back กลับไป อันตราย หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ โอเคเปิดประตูก่อน นี้
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice.
อ่ะยากละอย่าง เงี้ยยากละนะครับ
Any future experiment will need to be contained and disposed of in a secure location.
โอเคเปิด ไปแล้ว
I'm not worried about myself.
ฉันไม่หวาดกลัวตัวเองหรอกนะ
One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science,
นี่ ไปแล้วครับ
whether those who are beneath us understand it or not.
โอ้นี่ไง
End of...
เราใกล้ถึงแล้วนะครับ นั่นคือ ห้องของป๊อปปี้ เฮ้อต้องเดินต้องเดินนะครับ ทำเหมือนเราเดินจริงๆนะ โอเค มาถึงแล้วโอ้โห นี่คือตัวป๊อปปี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยว่ากันไปว่าพูดกันไปเล่นนะครับ พูดเป็นเล่นไปเออโอ้โห นี่ป๊อปปี้เธอ ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ว้าว สวัสดีป๊อปปี้ แล้วเจอกันใหม่นะ อือหือ
You opened my case.
จบแล้วนะฮะโอ้ ต้องขอขอบคุณนะฮะ Detective ปิก้า ซี ซีสองอ่ะ Detective ปิก้า ซี สองด้วยนะครับ นะไปตามเขาใน YouTube ได้นะครับถือว่างานเขาดีจริงๆนะเออ ทำออกมาได้เจ๋งเลยนะครับ โอเค แต่ว่ายังต้องมีการปรับอะไรอีกนิดหน่อยนะ หลายๆอย่าง อย่างเช่นบั๊กอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะมีอยู่บ้าง แต่ว่านั่นแหละครับ นี่คือทั้งหมดแล้วนะฮะสำหรับ Poppy Playtime นะฮะ Chapter หนึ่ง นะครับ Tight Squeeze Version วี อาร์ นะ อยากให้มี อ่า อันนั้นเลยอะนะครับ อยากให้มี Chapter สอง เลยนะครับ อยากจะรู้ว่าจะยังไง แต่ว่าคือบอกตามตรงว่าแค่เล่น Chapter หนึ่งเนี่ยก็ ก็ค่อนข้างที่จะมึนแล้วนะ เออ ถ้า Chapter สอง นี้น่าจะมึนแบบจัดๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหม แต่ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่านะ เออ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย